สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันที่ แพตกปลาพี่ชินตกปลานะอ่าพร้อมเบอร์โทรศัพท์ ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับผม ไปเดี๋ยว พาลงไปชม แม่น้ำเจ้าพระยาครับ มาเดี๋ยวลองเดินมาดูกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้ง
ครอบครัวติดบ่อ
ครอบครัวติดบ่อ
ว้าววันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับอุ้ม
แพพี่ชินบางเสด็จป่าโมก
ดัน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 
ว้า วแน่นอนแน่นอนแล้วเรามาทำอะไรกัน
เรามาตกปลา
รีวิวรีวิวแพนะ
ผมมาตกปลา
เออ แพน้องใหม่
เออเออมาตกปลา
<laughs> เออมาตกปลาก็ก็ถ
แน่นอนูเออเออเออแล้วเราก็มารีวิวครับผมแพน้องใหม่เลย
ก เออ อืม
ก็บรรยากาศดีแล้วก็ข้อสำคัญเลยคือเป็นแพทรงโมเดิร์น
ใช่ใช่เหมือนรีสอร์ทเลยนะ
คือเหมือนรีสอร์ทเลย
ใช่
ที่นมที่นอนหนาสะอาดสะอ้านนะครับ
เออ
แล้วก็ห้องนมห้องน้ำก็
ครัวเคอครบเลยล่ะเออ
ที่ก็ไม่ได้ที่ไหนเลยก็นี่แหละแม่น้ำเจ้าพระยา เออบรรยากาศนะสุดยอดเลย
อืม
วันนี้เราก็มากับฝนครับผมแต่มันซาละ
ใช่ ซาแล้วค่ะ
ผมว่าน่าจะผ่านนะน่าจะผ่านน่าจะไม่โดนละ
อืม เออ
อาจจะมีอีกทีก็อาจจะดึกๆ
ใช่
เดี๋ยวเรามาตามหาตัวกัน
ใช่ใช่น้ำยังขุ่นๆแดงๆอยู่นะแต่น้ำลงแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้น้ำขึ้นสูงมาก เออ เรามาติดตามชมกันค่ะ
ครับผม เดี๋ยวรีวิวห้องพักให้ดู
ทางด้านห้องครัวด้านหลังนะคะ พื้นที่กว้างขวางค่ะ เข้ามาได้ง่ายค่ะ บริเวณ ภายในแพ แพพี่ชินมีสองแพนะคะ อันนี้แพ แพแรก กำลังเตรียมของกันค่ะ ชมบรรยากาศ
โดน
บางเสด็จฝั่งนี้จะเป็นผงเพงนะ
เอาจริงป่ะ
ใช่ใช่คนคนละแม่น้ำใช่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นผงเพงนะคะ
เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย เออเป็นข้อมูลใหม่ ครับผมครับผม
ค่าค่าราคาที่พักก็ถ้าสามท่านวันธรรมดาอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยบาท
ครับ
วันหยุด หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
ครับ
ห้าคนก็พันสาม
อืม
วันหยุดก็พันแปด
อืม
ถ้าเจ็ดคนแพรรับได้เจ็ดคนเนาะ
ครับ
น้องจะได้ไม่แออัด ถ้าเจ็ดคนก็
ครับ
พันห้า วันหยุดก็สองพันค่ะ เป็นแพขนาดใหญ่
อ่า
ก็เช็คอินบ่ายโมง
ใช่
เช็คเอาท์เที่ยงค่ะ
ครับ
ตามเวลาทั่วไป
แต่พูดถึงพูดถึงเขาคิดอย่างนี้ก็โอเคเลยนะ
อืม คิดเป็นคน
บางคน บางคนมาแบบว่าครอบครัวสามคน
ใช่ ได้ราคาก็
อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายแพง
เออ ไม่ต้องจ่ายเต็มราคาน้องมี
ผม
rate ราคาให้ หรือช่วงโปรโมชั่นอะไรยังไงโทรมาสอบถามกันดูได้
เออ
มาติดตามผลงาน คุณอาทิตย์ก็ผสมเหยื่อ ผสมมาแล้วแหละ
หอมๆเลย หอมๆเลยจ้า
เออผสมมาแล้วละมาใส่น้ำเอา
ครับ
ชุดแม่น้ำเหมือนเดิมค่ะ น้ำแรงก็ใช้ตะกั่วใหญ่ แค่นั้นเอง ถ้าน้ำไม่แรงมากก็ห้าสิบกรัมก็อยู่ค่ะ ลงเหยื่อชุดแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ก็ถึงเวลา
รอเก็บเกี่ยวผลงาน บรรยากาศดีมาถึงฝนก็หยุดละ โอ้ สบายเกินไปแล้วลูก <laughs> ท่านประธาน
ชอบชอบชอบ
เออท่านประธานด้วยนะคะ
เออ
เราก็จะได้มองเห็นวิว ว้าวๆกันไป เก็บคันครับเก็บคัน
แต้มแรกมาแล้ว
แอบกินครับท้องเป่ง
แต่เห็นมันก็กระดิกกระดิกกันนะแต่ว่าไม่รู้นึกว่าเรือ
เออมันเบาไง
นึกว่าเรือ
<laughs> เออ
โอเคแต้มแรกแล้ว
ขอดูหน่อย ขอดูใกล้ๆหน่อย เออเดวเดวไป
เออหูท้องเป่งเลย
ใส่ชัง เออ
นี่ครับผู้เราก็เตรียมมานะครับผม
ครับตามเทศกาล
อ่าเราไม่เทศกาลเลย
อะไรเขาจุดกันปุ้งปังปุ้งปังดูของเราเด็ก
อย่าถ่ายมันเยอะ
เขาขายทำไมอ่ะ
วันนี้ลอยกระท
ขายเขาบริการเนี่ย
งวันฮาโลวีน
เขาไม่ไม่มีใครใส่ชุดฟักทองเลย
มีโคมด้วย
เอออุ้มมาใส่ดิ
จะมาลอยกระทงนะคะ
เนี่ย
รอยไหนรอยหลัง
วันนี้กระทงของเรากระทงน้ำแข็ง
น้ำแข็ง กัดได้อะ
เฮ้ยลอยนี้ก็ได้
กัดเลย โอ้หัวติด
จุ๋มไม่ใหญ่ด้วย
จุ๊บ
นี่สวยอ่ะ ถ่ายนี่
กระทงเรามาดูสิเธอ
นี่กระทงเรานะคะ ลอยกระทงในวันฮาโลวีนช่วงกลางคืน
แม่ไปซื้ออะไรอ่ะ
พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง
ครึ่งขวด
เมื่อสี่ทุ่มสี่ทุ่ม โดนไหม ปลายกระดิกนะ แย่งกันวัดเลยจ้ะตัวแรกจ้ะ ตัวแรกของค่ำคืนนี้ ก่อเร็วเลยก่อเร็วเดี๋ยวติดต่อ ถึงกับแย่งกันวัดเลยจ้ะ <laughs> ตัวเดิมเลยนะ
ตัวเดิม
เออ
เฮ้ยแต่ก็โอเคนะ
เออแต่เขามีไซส์นะเนี่ยไซส์ใหญ่เยอะ
เออ อาศัยเดิมแหละแต่ปุ๊บปุ๊บแยกกันหรอก
เออแย่งกันวัดแย่งกันวัด
นี่ เมื่อกี้เจเมื่อกี้เจวิ่ง
ก็ก็จะ ทีบทีบมีถีบกูด้วย
กูก่อนกูก่อน
อ่าไปใส่ช้าง
เออ อ่าโอเคได้ตัวเออ
โดนครับโดนเอ้ยโดนไหมอยู่ไหม ตัวเล็กเปล่า เออมันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไง <laughs> ว่ามันกริ้งมันกริ้งไงนี่นะ
กระมังหนึ่ง
กระมังหนึ่งเออเออแต่มันดิ้นดิ้นแรง
กระมังใหญ่ ว่าเออ
<laughs> อ้วนอ้วนไป
ทางอยู่ไหนอะ
กระชังอยู่ข้างนู้น
นะก็ได้ปลาบรรยากาศลอยกระทง
ใช่ใช่เนี่ยมีพี่พี่ลอยกระทงกัน
เออก็มีมีกระทงด้วยนะเออกระทง ก็ลอยมาเป็นระยะระยะครับผม
ใช่ ใช่มีโคมไฟมีกระทงกันค่ะ
ใช่เดี๋ยวผู้
สวยงาม
ตังไม่พอแน่ตัวเนี้ย
โหยได้แล้วครับ
ปลาใหญ่มันได้ปลาด้วยเหรอวะ
เออ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
โอ้ไงล่ะ กว่าจะเขาจะได้ครับ
สูบซูมไม้ใกล้ครับมันจะได้ใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พอแล้ว
เฮ้ยมึงมามึงมา
เฮ้ยวันนี้เขามาถึงด้วย สิบแพแล้วเนี่ย เนี่ยมีแพนี่มีผลงาน
เขาได้อีกแล้วครับผม
ตัวที่สองจ้า
โอ้โหเฮ้ยมันตัวใหญ่ด้วยนี่หว่าไหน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 มาดิ ไหนสุม
หนักกว่าสิบกิโลกรัม
จะเข้าใกล้
สุมโอ้โห
น่ารัก
โอเคโอเค
กระทะใหญ่ๆนะกระทะ
เออเออ
กระทะวัดอะยังไม่พอ
เดี๋ยวไปหากระทะด้วย
กระทะวัดยังไม่พอครับ
ป่ะป่ะ
มีกระทะทอดครับ
เฮ้ยตัวนี้กี่โลเนี่ย
วันนี้สิบห้าโลครับ
สิบห้าโลแล้วเหรอ
ไม่ถึง
ไหนดูดิ หน้าเหมือนกันเลย
เออ
ทำปากเบี้ยวๆหน่อยเออเออเออ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อยู่ครับอยู่ครับเอ้ยกี่โมงแล้ววะ อยู่ครับอยู่ครับ
ตีหนึ่งแล้ว
ตีหนึ่งแล้วเหรอ ตีหนึ่งแล้วครับ ตีหนึ่งมันลอยกระทงมาครับกำมังมาครับโอ้โห มีงานเว้ย
ยกลอย
โอเค
ตีหนึ่งแล้วครับผม
ตีหนึ่งแล้วครับ
เมื่อกี้นั่งเฝ้าของพ่ออยู่
เออมันเล่นอยู่นะ
เออ
อ๋ออันนั้นเกี่ยวไส้เดือน
อันนั้นไส้เดือนเฮ้ยแต่มันแต่มันไอ้นี่แล้วนะ
เออ มันฉวยอ่ะมันฉวยอ่ะ
เต็มที่แล้วนะ
เออแต่มันยังไม่โดนเว้ย
เออ โอเคมา
ตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งแล้วค่ะ ก็พอได้แต้มอยู่เนาะ พอได้แต้มอยู่นะสำหรับวันนี้
อืมได้อยู่นะ
เออ
เออ นี่ก็ ตีหนึ่งกว่าละ
เออ
เออ
พักผ่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่เช้ามาถ่ายรีวิวเช้ากันดีกว่า
ใช่ ให้น้ำมัน
เดินหน่อยเออ
เดินเดินหน่อยให้น้ำมันแบบไหลๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นแต้มกัน
ใช่ อืม
เออพรุ่งนี้สัญญากับเจแล้วว่าจะตื่นแต่เช้ามาถ่ายให้
อะ มา
เอฟซีดู
พระอาทิตย์ขึ้น
เออ เดี๋ยวว่ากัน
เออ
เออ
ไงติดตามชมไหม
นะ เออ
จะได้ทันไหม ทันพระอาทิตย์ไหมนะ
ใช่ใช่ เพราะวันนี้หลายขนาดเลยเกิน
อืม
นะ อยากมาเลยแหละ
เออ พื้นที่ดีมากบอกเลยอ่ะ พื้นที่กว้างขวางแพขนาดใหญ่จริงๆ
เออ
ก็อยากแนะนำเพื่อนๆกันค่ะ
จ้ะ
ได้มาลองดูกันไปค่ำคืนนี้ไปก่อน
โอเค ครับผมติดตามกันพรุ่งนี้
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย เด็กๆเริ่มเข้าไปนอนกันหมดแล้วค่ะ
อืมเฮ้ยถ่ายติดเทเลทับบี้ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราแป๊บบอกว่ามึง
เออแม่งแวบๆใครวะ <laughs> เนี่ยคุณพ่อที่เดิมที่ประจำ ข้างนอกเลยค่ะ เต็นท์ประจำตำแหน่ง
เป็นแหวง
เออ เส้นแหวง เต็นท์ประจำตำแหน่ง ใช่ สวัสดียามเช้า วันนี้เราอยู่กันที่แพพี่ชินค่ะ บรรยากาศดูท้องฟ้า พระอาทิตย์กำลังขึ้น เมื่อวานคุณอาทิตย์ว่าไงคะ จะแหกขี้ตาตื่น เราก็ไม่เห็นเขาอีกแล้วในวันนี้
ฮัลโหล
<laughs> ในคลิปนี้เราก็ยังไม่เจอเขานะคะ
ฮัลโหลอาทิตย์ติดบ่อ
อาทิตย์ติดบ่อ อาทิตย์หายไหน
อาทิตย์ติดฟูกอยู่จ้ะตอนนี้
โอ้ยค่ะ เช้ามาก็คุณพ่อก็เมื่อคืนได้ ตะโกกเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้ พูดไปก็เหมือนโม้อะ ว่าได้กงได้กุ้งกล้ามเกี่ยวขึ้นมา จะถึงอยู่แล้วเชียว ตาเบ็ดหายนะ หลุดไปกับกุ้งเลยนะ ไม่รู้แกผูกยังไงเมื่อคืน มืดมืดบอกมืดนะป๋า มืดไม่รู้ร้อยยังไง <laughs> ไม่ได้ร้อยรูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
หายหายไม่รู้ร้อยรู
มืดมืดถ้าทางไอไอรูไอรูแรกอะน่าจะไม่ได้ร้อยแต่ร้อยอะรูหลัง พันพันเสร็จแล้วร้อยรูหลังได้นะ
เราก็จะพูดมันว่าสงสัยตัวใหญ่แน่เลย
ใช่ ตัวเท่าแขนบอกเลย อ
ไม่นิ่งหืน่อยละเฮ้ยยกไม่ได้วัดอย่างนี้ไงค่อยๆอย่างเงี้ย
ม อืม ยกให้มันดีดเอา
ค่อยๆมันมันดีนี่ผมจะพ้นน้ำมาเสร็จ
มันก็ลิ่งถอยอ่ะ ลูด
ถอยทีเดียวเป็นหาย
อืม หนูนึกว่าเบ็ดหล่นหล่นน้ำตอนแรกนะว่าไอ้คันเด็ดเบ็ดมันพุ่ง ตาเบ็ดหลุดไปกับกุ้งค่ะ อย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นกล้ามเขา โอเคมาติดตามผลงานกันค่ะวันนี้ ว่าจะมีอะไรเพิ่มไหม
เอ็นเส้นเล็ก มืด
อืม
เจ๊โดนแต่เช้าเลย
รอบที่สองแล้วรอบแรกหนูวัดก็หลุด
อืม
<laughs> ใครพลาดครับผม
อีกหนึ่งแต้มครับ
<laughs>
เปล่าเช้านี้มีผลงานน้ำไหลดี
อืม
โอ้โห
<laughs>
พอมีผลงานครับ น้ำน้ำไหลดีเดินดีก็โอเคเราได้ปลาม้าแล้วครับ
เอามา
ปลาม้าเราตัวใหญ่
เอามาตัวเริ่มเลย
ตัวใหญ่มาก ประมาณวันนี้กินท่าทางจะไม่พอครับ
สี่ห้าคนแหละ
น่าน่าจะไม่ไม่หมดนะวันนี้น่าจะไม่หมดประมาณ <laughs> ยังได้เออ
สี่ห้าคนแหละ
เออ มาใส่ใส่ไปดูมันไปดูกุ้งดิ กินลึกด้วย
คืนเลยแหละ
อืม
เห็นอะไรป๋าก็เอ้ย เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นแม่งอย่างเงี้ยเนี่ย
ป๋ากำลังร้อยมาลัยอยู่
เดี๋ยวก็หล่นเดี๋ยวก็หล่น
ป๋ากำลังร้อยมาลัยอยู่นะ
คนเรื่อยๆไม่หล่น
เออ ขยะหรือไม่ขยะหรือเปล่า มีทรายท้องเป่ง สังกวาสมีทราย
แล้วก็พันกันเละเทะเลย
เออเอาขึ้นมาก่อนเพราะว่าน้ำมันปลิวไปทางนู้น
มะนาวเค็มอ่ะแม่มะนาวเค็ม
<laughs> มือตัวเองแล้วล่ะ นี้เราก็ เตรียมทำอาหารเช้ากันค่ะ
กี่โมงนะ
อย่างรกไม่รู้จะถ่ายไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนเลย
เมื่อวานทำเยอะแยะไม่
<laughs> ลืมมัวแต่คุยเมื่อวานเราก็มีย่างนงย่างเนื้อทานกันนะคะ
นี่เรามาดู
เด็กน้อยอ้อยควัน
แม่กูเกือบออกจากป่าโมงไม่ได้
นี่ก็ ของกินเล่นกรุบกริบค่ะ
ปอเปียค่ะปอกเพียงงกไส้
ค่ะปอเปี๊ยะอีกแล้วค่ะปอเปี๊ยะงกไส้
ปอเปียช็อต
ปอเปี๊ยะมัมมี่
เปียใส่ปลาหมา
ปอกเปียช็อต
บรรยากาศก็วันนี้มีลม แดดอ่อนๆค่ะ สบายๆ
นี่อากาศ
มีแต้มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะวันนี้ มามาติดตามชมกันต่อ ตกรอบแพ
เราก็ว่า
โอ้ยลากซะ
ใช่แน่ใช่แน่
ลอกล็อกนึกว่าโดนปลามาแล้วกูไหนขึ้นมาดูดิ
Action แบบ
<laughs> เออ
ป๋าหาไม่รู้ยังไม่รู้ว่าคันไหนเลย
คันไหนเลยอ่ะทิ้งเอาไว้ไง อันนี้ก็กุ้งเนี่ยอ๋อขนมปัง <laughs> อายเขาอายเขา
ไอเขาไอเขา
<laughs> อายเขาใส่ไปใส่ไป โอ้ย โอ้ลอกดังมากเมื่อกี้ มินแบบป้าป้า
ใหญ่ดิก็ดูอย่างงี้อย่างเงี้ย
ใหญ่ พี่ต้องหันมามองอ่ะ ดูนะ
เอาเลยเอาเลยป๋าเลย
อะ เออนั่นแหละสาวๆมาเหอะ
นั่นแหละฟาดหมดแล้ว
นั่นแหละ
ได้ดีกว่า
เฮ้ยหนักหนักเฮ้ยไอ้นี่เปล่าวะสั่งไอ้อะไรวะสายยูเปล่า เฮ้ยสู้สู้สู้ โอ้โหตะโกกตะโกกมันสู้เว้ยนึกว่าสนึกว่าสายยู อืม
โอ้โห
ไง
ว้าว
ได้ซ้ายได้ซ้าย
หลอกให้ยิงได้
ร้อนร้อน แดดส่องร้อนไป
นี่
เออ นี่ซ้ายครับ
ดูไอ้นี่ดูศอกดูศอก
อืมศอกหนึ่งอ่ะตะโกกตะโกก
โอ้โหกลัวไม่ติดไง
สองอัน กินทีสองถึงสองตาเบ็ด อันนี้คือ อันนี้คือ ผลงานของเราพ่อ ดู
โอ้
อะ
เออ
นี่นะโอ
เดี๋ยวเราไอ้นี่ป่ะ
้
ปลากระตักป่ะหรือทำน้ำปลา
กระตักบ้าอะไรล่ะกระดี่นี่แหละ ปลาซิวปลาสร้อยนี่แหละไปปล่อยไหมอะ
ปล่อยสิ
ปล่อยไปเนอะป่ะเนอะ
มันก็เข้ามาอีก
ก็ปล่อยไปก่อนไงเดี๋ยวมันตาย
ปลาใหญ่เข้าตาม ใครก็ได้ครับมาสักคนครับผมไม่ไหวแล้วครับ
มีปลาใหญ่ล่อมันอยู่ รออยู่อุ้มเหรอ คันแดงคันแดงคันแดง
เฮ้ยคันแดงกัด
เร็วเร็วไปกระดิก
เร็ว โดนแล้วโดนแล้วโดนไหมวัดหน่อย
เอ้ยมีมีตัวปะมีตัวปะโดนแล
โอ้ย โดนปะวะ เฮ้ย้
วไงล่ะธรรมดาที่ไหน
โอ้โห โอ้โหปอกกัดเฮ้ยไซส์สวยเลยนะ
วันนี้มี เออเออสายใหญ่ว่ะวันนี้มีผลงานกันทุกคนนะ
เออเออ เออ
เยี่ยมเลย สุดยอดเลยครับ
เออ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 
ตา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  ระวังเงี้ยงมันนะป๋า อันนี้หากันต่อนะ โอเค
ตามมาเรื่อยๆเลยเจ๊
เออนี่มีแต้มตะโกกก็ใหญ่
เออ ใช่มันมีช่วงน้ำน้ำตายอยู่สักช่วงหนึ่ง
อืม
ระหว่างน้ำขึ้นกับน้ำลงไงเดี๋ยวรอให้น้ำมันไหลก่อนไหลลงก่อน
ใช่ อืม ถ้าไหลอะไม่ว่าไหลขึ้นหรือไหลลงก็โดนมีตัววันนี้มีแดดด้วย
เออเออ โอเค
ด้วยลอยหน้าลอยตาด้วยนี่ไงล่ะ
ปลาผสมเข้ากับผมบอก
ไม่ใช่พรมไม่ใช่พรม
เหมือนไอ้นี่เลย
ตะโกกเล็ก
แต่หน้ามันไม่ใช่ตะโกกอะป๋า
ไม่ใช่โกกไม่ใช่
ปากมันเหมือนจริงอ่ะ
เออแต่หน้าแต่ตัวมันเหมือนแต่หน้ามันไม่เหมือนอะ
หน้าหน้าหน้าตอนเด็กเนี่ย
เหมือนนวลจันทร์ปะ
เหมือนเหมือนนวลจันทร์แม่
เหมือนนวลจันทร์นะป๋ามันอวบอะ
เหมือนนวลจันทร์มากกว่า
เหมือนนวลจันทร์หัวใช่อะ
เออให้ป่าดูเลย
โอ้เจ๋งว่ะเฮ้ยมันเรามีปลาใหม่ด้วยอะ
ป่าใหม่
เออเรามีปลาใหม่ดู
ไหนนะจ๊ะ
เซียนเซียนเก่งดึงหน้าด้วยดึงหน้า นี่หล่นน้ำกูจะหาให้
แพ้ลูก
อันนี้แหละคือบทลงโทษ ของคนที่ไม่ตกปลา
ตัดออก
เออ
โหเฮงทั้งนั้นอะที่ทำให้
อะไรนะหน้าวีวีเชฟวีเชฟ
อ่าวีเชฟ
ไหนไหนทำวีเชฟไปทำหน้าวี หน้าวีทำหน้าวีก่อน
เออได้ได้
แล้วจมูกรับทรัพย์
ไปไหนวะ ไปไหน ซื้อมาเองอ่ะโดนเองไงจ้ะ
ใจหมดเลย
พลาดเลยจ้ะ
โอ้โหใจแวบ
มันบอก
ปั่นไส้อะ ซื้อซื้อจัง
ซื้อจ้ะ แม่งหมดเทศกาลแล้วยังซื้อ
แม่งสึกหยิบผิดลูกนี่ฮาเลยนะ
หยิบมีลูกไอ้นี่นะมี อ่ะค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลประกอบการกันหน่อยหนึ่งคืนกับแพพี่ชิน ถือว่าดีเลย ปลาเข้าหลากหลายค่ะในช่วงนี้น้ำเริ่มลงแล้ว อืมน้ำดีปลาก็เริ่มเริ่มกลับมากินมีผลงานทุกคน นะพี่กัส
ได้ เพราะว่าตัวนึง
เออใหญ่อยู่นะ
ใหญ่
เออ สีฟ้าก็โดนโด
เอาปลอดภัย
นโดนโดนปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กำลังปิดคลิปครับกำลังปิดคลิป
โดน
โดนใครไม่รู้
กำลังปิดคลิปเลย
ยัง
โอ้โหยังจะติดเลย
เออก็โอเคเฮ้ยตัวใหญ่อยู่ เฮ้ยตัวเริ่มเลย
เอาปลากลับบ้านเราไปแล้ว
เออตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ได้ได้กลับได้ค่ะ โอ้สั่งว่าอันนี้ตัวใหญ่ว่ะ
นี่ป่า
เออมาเริ่มเลยป๋า อันนี้นะกำลังปิดคลิปนะป๋ากินเฉย
นี่ตัวเริ่มเลย
กำลังปิดคลิปเลยนะ
เอามาปิดคลิปกันต่อ
ต่อต่อต่อ กำลังกำลังปิดคลิปนะ
เออเออ
ปลากินพอดีสนุกค่ะสนุกสนานกับแพรพี่ชิน
เออเออ เดี๋ยว พูดไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ วันนี้ก็มีอุ้มคนเดียวนะที่ไม่ได้ปลา
อย่าอย่าอย่า
กินอย่างเดียว
กินเขารอกินเขาบอกเขารอกินแล้วเขาบอกว่าวันนี้เขาไม่ให้เอาปลากลับด้วยเขาจะเอากลับบ้านให้หมดเขาไม่ให้ปลากลับบ้าน <laughs> นี่นะผลงานเรา พอได้ตัวค่ะ
ขาด
ได้ใจอยู่ เออ
โอ้ย
ไงก็เป็นอีกแพหนึ่งค่ะอีกสถานที่หนึ่งที่อยากแนะนำค่ะแพพี่ชินยังไงลองมา
ทำไมไป เอาไปทอดกิน
โทรติดต่อน้องชินได้เลย
เอาไปทอดกิน
โปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรลองสอบถามค่ะบางทีน้องเขาก็จะมีโปรโมชั่นดีๆ
ครับ
อืม
ก็สนุกมาก
นะ
นะทริปนี้
ปลาหลากหลาย
ทั้งบรรยากาศแพทั้งปลา
อืม
ทั้ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันเหมาะครอบครัวพูดเลยเออหรือเพื่อนฝูงเนี้ยโหที่นั่งพื้น
เออ
นั่งไปเด็ก
ใช่
เออปาตรงปาร์ตี้กันได้ค่ะ
นะ สบายสบายบรรยากาศดีๆเงียบสงบเนาะ
ใช่ใช่ อืม อืมอืม
ครับผม
ยังไงเป็นอีก
เออ
แพหนึ่งที่อยากแนะนำเลยค่ะ
ครับ
ในโซนป่าโมก
เออ
เออฝั่งนู้นก็บางเสด็จฝั่งนู้นก็โฮมเพ
เออ
โอเคยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ
อ่างทองอ่างทอง
เออ อ่างทองแค่นี้เองใกล้กรุงเทพนิดเดียว
ใช่ ขับมา ขับมาง่ายๆเลย
ใช่ใช่เออไม่ไกลราคาไม่แรง
นะ เออ มาสามคนก็อีกราคามาห้าคนก็อีกราคา
ใช่ เออ
ในตรงนี้แบบว่าเออมัน happy ไง
ใช่ใช่
บางทีเรา โห
เราไม่ต้อง
มาแค่สองคนเองอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่ต้องมาต่อรองเลยคือเขามีโปรโมชั่นให้อยู่แล้ว
นะ เออลองมีเป็นตัวเลือกดูค่ะ
ใช่
ไงฝากติดตามด้วยค่ะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe
ให้พวกเรา
เป็นกำลังใจด้วยค่ะ
ครับผม
พบกันใหม่คลิปหน้า
จัดไป
บ๊ายบาย
มามามาพี่ไปไปพี่
ลง